สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับเครื่องแปลงสัญญาณจากซิมมือถือนะครับมายังโทรศัพท์บ้านนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น TOPGSM นะครับ01นะครับคุณสมบัติเครื่องนี้นะครับสามารถใช้ได้กับซิม AIS DTAC TrueMove TrueMove H My นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถต่อโทรศัพท์ได้ ถึง2เครื่องเลยนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับตู้สาขานะครับ เสียงคมชัดด้วยระบบ Digital นะครับ แล้วก็เพียงเสียบ SIM Card นะครับ หรือเสียบปลั๊กนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับเพิ่มเสาอากาศภายนอกในกรณีอยู่ห่างไกลคลื่นสัญญาณนะครับ หรือแผงรับสัญญาณยากิของเรานะครับ ก็เหมาะสำหรับรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศนะครับบริษัทห้างร้าน โรงงานโรงพยาบาลสนามกอล์ฟหรือ ที่ต่างๆนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับสามารถทำเองได้โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ก็ จะมีไฟนะครับไฟ LED บอกนะครับ บอกระดับสัญญาณนะครับ ก็ไปดูอุปกรณ์ข้างในกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เปิดมา ก็จะเจออะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ของเราก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีเสารับสัญญาณ แล้วก็จะมีสายต่อกับโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่ครับตัวเครื่องของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟ LED นะครับ นี่ก็จะเป็นช่องเสียบสายต่อกับโทรศัพท์นะครับ ต่อได้2เครื่องนะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถ เก็บแบตเตอรี่ได้นะครับสามารถมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแบตเตอรี่สำรองอันนี้ก็จะสามารถเสียบที่ชาร์จแบตได้นะครับ ที่ชาร์จแบต ตัวนี้นะครับก็ จะคู่กับโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ของแถมของเราคือโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ก็จะมีหูฟัง หัวเครื่องนะครับ ก็จะมีสายนะครับสายแบบนี้ เดี๋ยวเราไปต่ออุปกรณ์กันดูเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกับเสาสัญญาณของเรานะครับ แนะนำนะครับตัวนี้นะครับ ก็ จะให้ตั้งเสานะครับไกลๆหน่อยนะครับถึงจะสามารถรับสัญญาณได้นะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถโทรออกได้นะครับ
รู้สึกว่าไงไหม
ตอนนี้เราก็จะเสียบกับโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็เสียบกับตรงนี้ ก็ เสียบกับด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าเมื่อก่อน ต้อง เพราะว่าโบรชัวร์อันนั้นมันนานแล้ว
เวลานี้เรายังไม่ได้เสียบ อะแดปเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะมี ไฟอยู่ในตัวนะครับก็จะสามารถใช้ได้
โทรถามลูกค้าเขาก็
นะครับ แล้วก็ซิมนะครับ
ไม่มีเลยจริงๆค่ะ
แล้วก็จะใส่ซิมกันนะครับถ้าขึ้นว่านั้นนะครับตัวนี้
ค่ะติดตั้งไม่ใช่ระบบ
ต้องใส่ไปแบบนี้
ที่ลูกค้าอยู่รับกับอะไรใกล้
นะครับ ก็เอาลงไปนะครับ
ๆค่ะ
แล้วก็ดันเข้ามานะครับ
เราก็อยู่ด้านนอก
มันสามารถเลื่อนได้นะครับ
เพราะว่า หนูต้องไปทดสอบอุปกรณ์ด้วย
แค่นี้เราก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะครับ
มันเป็นธรรมดาของศูนย์แคทค่ะอันนั้น
แล้วเราก็จะเสียบอะแดปเตอร์เลยนะครับ
ราชการนะคะ
เพื่อชาร์จไฟเข้านะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ
อ๋อที่เด็กพูดอ๋อ
ก็จะสามารถใช้ได้
เขาคงคิดว่าไหนๆก็มาแล้วเนาะให้มันได้อะไรนะคะ
แล้วก็จะรอนะครับ รอวันที่ตัวเลขอะไรขึ้นนะครับ
จะเอาสองเครื่อง
แค่นี้เราก็จะสามารถโทรออกได้แล้วนะครับ นี่ครับคลื่นก็จะมาน้อยนะครับ
ได้ค่ะ แต่ลูกค้าก็ต้องแยกอุปกรณ์แบบ ใช่ค่ะต้องแยก
ถ้าเรามาใกล้แบบนี้เราจะไม่สามารถโทรออกได้นะเสา
เราซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีกชุดหนึ่งเลย
คลื่นจะลดนะครับแต่ถ้าเกิดเราออกไปไกลๆนะครับ
คือตอนนี้ลูกค้าเขาก็ใช้ My True กันนี่ค่ะเพราะว่า My True นี่อะไรนะ
นี่ครับคลื่นก็จะเต็มนะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถโทรออกได้แล้วนะครับ
ถ้าเกิดจะให้ดีหนูว่าลูกค้าเข้าไปที่ศูนย์เลยดีกว่าเขาจะสนใจดีกว่าถ้าเกิดโทรศัพท์เขาก็คุยกับเราแล้วเขา
ก็จะมีนะครับโชว์นะครับโชว์เบอร์นะครับที่เราโทรออกนะ
ไมแคทนะคะกสทนั่นแหละค่ะคมนาคมอะไรค่ะเข้าไปที่ศูนย์เลยค่ะเขาจะมีฝ่ายช่างฝ่ายอะไรให้ค่ะ
ก็ติดแล้ว แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ
อะไรเขาก็สนใจ
ก็วันนี้ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ